สวัสดีนี่เราเอง เราชื่อนางสาวศศิการนำชาติ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะสาธารณสุขศาสตร์ ส่วนวันเนี้ยเราจะพาไปดู เนี่ยที่ท่องเที่ยวอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวอำเภอเนินมะปรางกันค่ะ ส่วนภูเขาที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในอำเภอบ้านมุง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ซึ่งจะเป็นภูเขาหินปูน ที่อยู่ติดกับหมู่บ้านมุง ซึ่งนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ความอบอุ่นของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ แล้วก็เหมาะกับการมานั่งเล่นปิกนิก หรือว่าเดินชมวิวที่สวยงามของภูเขาสำหรับคนที่ชอบผจญภัยสามารถปีนขึ้นมาชมวิวทิวทัศน์อันสวยงามบนภูเขาได้ ที่อำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกยังมีที่ท่องเที่ยวกางเต็นท์และคาเฟ่สามารถนั่งชมวิว หรือจะเป็นการนั่งจิบกาแฟชิลๆกับเพื่อน และยังมีมุมถ่ายรูปสวยๆ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นวิวแคมป์เป็นที่ตั้งแคมป์เหมือนกัน ค่ากางเต็นท์คนละ 200 บาท สามารถนำสัตว์เลี้ยง มาเที่ยวเล่นหรือเดินเล่นแถวนี้ได้ บรรยากาศยามเย็นก็จะเป็นอากาศอุ่นๆ เหมาะสำหรับการชมพระอาทิตย์ตกมาก ตอนเช้าอุณหภูมิก็จะลดลง ซึ่งเป็นอากาศที่หนาวเย็น และไม่พลาดที่จะตื่นมาชมพระอาทิตย์ขึ้น สำหรับที่ท่องเที่ยวอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลก ทุกคนก็คงจะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติแล้ว ยังไงทุกคนก็อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ